เอ่อก็เลยยังไม่ถนัดเท่าไหร่ตอนนี้ญาติโยมได้ยินแล้วก็เข้ามาได้นะจ๊ะ
เฮ ล เนี่ย ลูกโบว่าแยกบ่ออกเลยว่าอันใดคนอันใดธาตุ
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมาวันนี้แล้วแม่เอ้ยประตูบุญบ่หลายแต่พวกขาเบิ้งแล้ว
ลูก
อ่าแต่ข้างในมีบาทร้อยแปดบาทมาไว้ใจคนเกิน
ลูกโบว่า แยกบ่ออกเลยอันใดธาตุอันใดคน
ให้เบาอีหยังว่าหันเจ้าเว้าหรือข่อยเว้า
อ่าราศี
เธอล่ะเว้า
อะไรอีกล่ะ
อย่ามาเว้าอย่ามาถ่ายข่อยไม่ถ่าย
ฮะ อะไร หวายเนาะ
ข้าพเจ้า
ถ้าจะถ้าถ่ายแล้ว
เออ
อร่อยบอก
ถ้าถ่ายเรา
นั่นเห็นบ่
เขาไปทำถวายพระมั้งเหรอ
เก็บลิขสิทธิ์ประมาณห้าร้อยคลิป
เออนั่นเห็นบ่พี่น้อง
ลูกชิ้นปิ้งซีฟู้ดนะนึ่งเออ
ตายแล้ว
อร่อย อร่อยเหรอท่านอ่ะดี ขอเชิญเลยนะ คุณโยมคนไหนที่จะมาทำบุญก็มาทำได้แม่ บางคนมานี้ผู้ผ่านถือว่าได้โฉนดที่ดินนอกมาจองได้นะแม่นะโฉนดที่ดินตารางวาละบาทเดียวแม่
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตายข้าวเดียวจังได้ยังอืดข้างอืดเนี่ยเถอะนี่แม่
ต่างซื้อที่ดินถวายวัดกัน
เอ
เกิดมาแล้วแม่จะได้มีที่อยู่ที่กินที่ดินอาศัยกันนะแม่เด้อเราจะได้มีความสุขในภายภาคหน้า
อ ไปดีมีสุขเด้อกุ้งเอ้ย เอ้า
คนเราเกิดมานั่นมันก็แน่นอนหรอกแม่
เออเออนั่น เออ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 
ชีวิตของเรานั้นจะอยู่ยังไงจะกินยังไง
ผู้ใดได้หมอน
บางคนสุขสบายตอนหนุ่มตอนแก่ลำบากบางคนสบายตอ้น
โอ โอ้ได้พัดลมพร้อม
แก่ทุกตอนหนุ่มก็มี
เอามีนี่ขึ้นมาเนี่ยมาซุมือ
โอ้ยสู
นี่ละด้วยค่วามมานะอดทนบางคนก็คือกัน
พันทับไปโจกได้ตั้นน้ำสุ่มกับขนม
นั่งอยู่ดีๆลอตเตอรี่มันถึงรางวัลที่หนึ่งนี่หรือว่าไม่ธรรมดาหลาง
พี่น้องมันเสียงดังจังหน่อยเด้อบ่เป็นหยังดอก
ไปหาเบิ่งเอา
คนนั่นก็ได้คือหมายปอง
ฮะ
มันจะเป็นตัวเลขสามตัวแต่ถ้าเป็นตัวเลขตัวเดียวนะรางวัลน้อยธรรมดาแต่เป็นตัวเลขสองตัวขึ้นสาม
แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาส่งเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ อ้าวขอ
เออ
ตัวนะเป็นรางวัลใหญ่
อนุโมทนานะจ๊ะแม่ ตอนนี้โยมแม่นั่งอยู่ใต้ร่ม
เอาเฮาเฮาเฮาเบิ่งได้ติ
มากันเบิ่งเสือก็บริจับเนาะ
ขามในบ่ฮู้มาจากบ้านไหน
ติ
เขาก็เหลียวเบิ่งเขาได้เขาก็จึ้งเบิ่งเอาแหม
หลายแม่เหลือเกิ น
เอาเลือดแท้
แม่
เขาบ่เป็นอีปุกอีปุกกูจับซองอย่างสิ
อ้าววันนี้ขออนุโมทนา
แน่ คลิปนี้จังไดจังไปโต
คลิปนี้ตัดออกเด้อตัดออกเด้อ
ขอบคุณเด้อแม่เด้อวันนี้โยมแม่เดินทางกันมา ดีใจดีใจ
ใส่ใส่ยาเบิ่งพี่น้องกันปะ
ข่อยบอกแล้วว่าข่อยบอกแล้วว่า
อย่างน้อยท่านก็มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมกับเราอ่าท่านจะมาร่วมโดยใจกันทุกคนนั่นแหละ
บอกแล้วไหมเด้อเด้อ
วันนี้ ทางวัดเรามีการจ้างมหรสพมาด้วยโยมแม่ออกห้าบาทสิบบาทอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแม่
ได้เฮ็ดนี่นางอ่ะได้เฮ็ดนี่นางอ่ะ
ซักผ้า
มาร้อยคนได้ร้อย
ฮะ
ซักผ้า
บาทมาสองร้อยคนได้สองร้อยบาท
ซักผ้า
แต่ไหนเลยโยมแม่ที่นั่งอยู่ที่นี้จะออกคนละบาทนะจ๊ะ
หั่นหน่อไม้ค่ะ
อยากโยมมาบูชาดอกไม้ทุกเทียนทองเนี่ยอาจารย์บอกตามกำลังศรัทธาตาม
พี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่ก็สิซุนหนึ่ง
ตลกกับว่าหาให้ค่ะ
กำลังศรัทธา ไม่มีบังคับแม้แต่น้อยคุณโยมเอ้ย
หั่นหน่อไม้ลูกหั่นหน่อไม้
เงินอยู่ในถุงญาติโยมการตื่นขึ้นมาลูกเต้า
ตาสิรับแล้ว
มาแรกได้เฮ็ดหยังกินแม่
เราหลานขอไปโรงเล่าโรงเรียน
ผัดลูกผัดใส่หมู
ขอแล้วบ่พอมีค่ารถอีกต่างหากค่าขนมอีก
ผัดหน่อไม้ใส่หมู
ผัดไก่ใส่หมู
ต่างหากค่ากับของอีกต่างหาก
มาผัดหน่อไม้ใส่หมู
ผัดหน่อไม้ใส่หมูมื้อ
กลับมาก็มาขอ
จ้า
อื่นเด้
อีกคือเขา
ผัดหมูใส่
เนี่ยขอ
ผัดหมูใส่หน่อ
หน่อไม้
มาก็ถือว่าถ้าญาติโยมออกบุญหมดแปดสิบญาติโยมจะเหลือแค่ยี่สิบบาทเองมันจะพอค่าใช้จ่ายไหมจ๊ะเชิญเลยนี้จ้าคุณโยม
ไม้
มากินค่ะกินแหน่แต่สาม
น้องโยมพี่สบายกระเป๋ามาทางนี้เลยจ้ามามามา
เขาจะกินไหม
น้องที่คุณน้องเราขาบอกแล้วเนาะ
เอา บ่กินดอกฟูกอยากจะเอื่นแท้
บอกว่าพ่อคนของธรรมดา
โอ้ยตาแซ่บครับพี่น้อง
เชิญเลยจ้าน้องขอบคุณ
อ้าวสวัสดีปุ๊กลุก
เอว
เอา
บ่แม่นปุกลูกอันอันนี้ปุกลูกอันนี้กระปุกลูก
อ่ะเชิญเลยตอนนี้จะดอกไม้ทุกเทียนระวังนี้นะนะ
อันนี้กับปุกลุก
มาเลย
หวัดดีพ่อแหลม
โอ
เออ้
ย
นะ
อันนี้เยเบิร์ดได้นี่
ทำบุญไป
เจ้
มาตามศรัทธาเด้อโยมเด้อ
ได้กินยังเมีย
นี่แหละคนเรานะการทำบุญนะ
ทุกกี้ลงทัน
ต้องแนะนำกันไป
โอ้ตาแซ่บ
แต่ก่อนที่ดีดอกไม้ทุกเทียนทองศรัทธามีแบงค์ร้อยก็แลกไว้ก่อนมีแบงค์พันก็แลกไว้ก่อนอย่าทำให้จนหมดเนื้อหมดตัวเพราะเราเกิดมาไม่มีใครอยากจะทุกข์หรอกแม่ถ้าทุกข์เพราะบุญเนี่ยมันจะลำบากบางคนนะมาทุกข์เพราะบุญทุกข์เพราะกุศลอาจารย์ไปไหนไม่เคยบอกให้โยมทุกข์นะจ๊ะ
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ติดหยังเดี๋ยวนี้ เอ้ย เย็นบ่อยู่ นำบ่บ้านบ่ ไปได้มาแต่ใส่
ลองถามได้ตั้งแต่อาจารย์สร้างโบสถ์มา คุณโยมไม่ต้องเอาเงินมาเป็นแสนหรอก
ฮะ
อาจารย์บอกว่าอาศัยหลายๆคนเอาคุณโยมเอ้ยมันจึงเป็นโบสถ์ขึ้นมาได้ เนี่ยเพราะนั้นไม้ในบ้านของโยมเนี่ย
กินเอ็มมาแล้ว
มีทั้งไม้จิกไม้เต็งไม้ลังไม้แดงไม้ตะเคียน เอามาเป็นบ้านเนี่ยเพราะนั้นก็ไม้แต่ละไม้เนี่ยก็มารวมกันก็เป็นบ้านขึ้นมาคือเก่า
สิแน่นอนบ่มาเสียงดังเดี๋ยว
เพราะนั้นตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดเราทุกโลกก็ไปฉันได้อ่าเอาเลย
เนี่ยพี่น้อง พ่นพ่นพี่น้องพ่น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 
อ่าตอนนี้ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว
กล่องเดียวพออิ่มได้เอาทีละสองสามกล่องบ่ต้องมาปิดหน้าดอกจำได้เบิดแล้ว
ว่า
เอ้ยเอาก็เอาค่ะเอาเนี่ย
เอาอย่างเอาข้าวผัดให้พ่อ
ไม่หยัง อ๋อ
อันนี้ลูกชิ้นสามลูก
อ่า
เขาใส่กล่อง
อ๋อ
กรรมการนับเงินไปนำเด้อไปนำหลวงพ่อเด้อเพื่อจะแลกเงินตอนนี้
ให้ก็เลยต้องถือมา เพราะว่ามันใส่อุ้งมือมาไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
สามลูกเขาใส่กล่องให้ก็ต้องเอากล่องมา
พอมีเงินแลกแล้ว นะจ๊ะ อ่า
อ๋อ
ข้างนี้ก็เป็นน้ำแข็ง
ขออนุโมทนา
อ๋อเขาฝากมาอ๋อ
ญาติโยม
โอเคนะคะ
อ่าแต่ละคนแต่ละท่านขอเรียนเชิญเลยนะ
โอเคค่ะ เรียนเชิญนะ
เข้าจากกองอำนวยการเรา
โอ้ number one
อ่าตอนนี้คณะกรรมการนับเงิน มาหาหลวงพ่อพระครูหน่อยนะ
อ่าผู้ป่วยติดเตียงได้เตียงแล้วบ่
อ่าเดี๋ยวเขาจะไปแลกเงิน
ต้องมาเว้าดูหนี้
ตอนนี้ถ้าเปิดตู้ก็ต้องดูด้วยกันว่า
เอา
ออกไป
งานท่านบอกก็ดีอ่าความบริสุทธิ์ใจ
ของไงดีอะ
ถ่ายคลิปอยู่หันเพิ่นบอกว่าเอาไอ้บาไปเอาเต็ดเด้อ
ว่าเองทำบุญลูกนิมิตอาจารย์ยังเคย มาทางนี้ท้ามาทางนี้แม่มามามา
แล้วก็ได้หลอกกับว่าปากบ่ตีย่างไวๆไปเสืออยู่
มาทำบุญกับผู้ขาเนี่ย
เราเอาไปใส่มันนี่
นี่
เอาไปถิ่มตัว
โอ้ยเอาดีๆอะ
เออเอ้ยร้องไห้ทำไมมาดิเด้
ฮะ
นั่นดิเต้นผู้ใดสนั่นไปเอาทำไม
ฮะ หิวน้ำดิเอาดิมาเอาน้ำตาหลวงพ่อเนี่ยมีจังไรก็ล่ะ
คูณ
เบิร์ดเลยขนาด
เอออย่างเสียที่ดอกยืน
โอ้ย บุญบาปเว้ย
นี่ใส่ปะ
จ้า
อู้
สาธุจ้ะ
จะพูดจะพูดอยู่ใส่พูด
ได้
อันยางไปประสบการณ์เดี๋ยวจะสบายมาหาดิ
พี่น้อง เบิ่งติล่ะ
บ่เนี่ยอันบ่หาหยังจักอยางพี่น้องมันขอสิดาตรงนี้เลยบ่มาหาหยังจักอยางมีแต่อยู่ไสยืนนั่งอยู่นั่นก็นอนในเต็นท์
เออนั่น
นอนในเต็นท์จังซี่นะบ่เห็นแหมอยู่จังซี่
เออนั่น
ก็บ่ลุกบ่ย่อไปหาเบิ่งว่ามันอยู่ไสเพิ่นถือมาให้แล้วเพิ่นก็ไปตั้งไว้หั่น
เออนั่น ถ้าได้บอกให้คน
อ่ะ
อัน
ไปเอ็นข้อพึ่ง
มักสี่มือใส่นั่นใส่นี่
จ้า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 คุณโยม
สิมาใส่หยังคักแน่ปานนั้นอย่ามาว่างเต็นท์ข่อยอย่ามาว่างอันนี้ข่อยอย่ามา
อ้าวขออนุโมทนาบุญทาน
ฝา
ของ
ออกไป
กว่างก่อน
โยมแม่โยมพ่อโยมตา หรือโยมตาอุดม
บัดเนียน หาหยังก็บ่เห็น
นะจ๊ะ
เออ
อ่าแล้วก็นางสาวอ้อม
น้ำลาดไม่หน่อยอยู่ข้างนี่นะ
เออ
บ่สั่งกินเด้น้อย
ธัญญา
เออ
อาหารต้มข้าว
ลาดไม่หน่อยอยู่ติดเต้นเจ้าของนี่
เออ
เปียก
ก็ไปเอิ้นก็ใส่เขา
สูตร
เออ
หายังไม่ก็ใส่เขาแล้วมึง
ตำรับจังหวัด
หาเราทุกเขาก็พาดทั้งหัวก็บ่จับ
หนองคาย
เออนั่น
บ่เศร้ามือก็เป็นสี่เด้น้อยอยู่ใส่
ไอศกรีมไผ่ทอง อันนี้นางสาวอ้อม
เออนั่น
มันเกินเหตุพี่น้องเราเป็นง่อย
เออนั่น
โอ้
เออ นั่น
อันนี้
ไอ้วัดนั่น
คุณโยมยังคุณโยมแม่ผม
แม้กระทั่งเต้นอยู่หันเดอร์นั่นเพิ่นถือเปมาให้
คุณโยมพ่อไหน
ก็เสบ้างใดเอา
คุณโยมพ่ออุดม
เอาก็ถามมากเลียวเป็นบ่เห็นเนาะพี่น้องนั่นแหม่เบิ่งแหน่ใส่บัดนี้เอา
เออ อ่าตาอุดมเนาะ
มันบ่มี
จ้า อ๋อพร้อมกับนางสาวอ้อมพันยางเนาะจ้ะขออนุโมทนาจ้ะ
บ่ต้องมาหัวเลยนั่น เดี๋ยวพี่น้องเขายางเบิ่งก่อนว่าเต็นท์เขาอยู่ใส่ใส่เดโบใส่เด้อเนี่ย มันไม่มี อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ได้อะไรกินพ่อ
จ้ะอ่าขออนุโมทนากับโรงทานของคุณโยมแม่
นอนตอน
ผม คุณโยมพ่อไหนตาอุดมนะจ๊ะนางสาวอ้อมพันยางข้าวต้มข้าวเปียกข้าวเปียกสูตรตำรับจังหวัดหนองคาย
กุ้งร้อนน้ำในเด้อกุ้ง
ไอศครีมด้วย ไอศครีมไผ่ทอง
อาศัยครับเพิ่นได้อพี่น้อง
เชิญจ้าขอบคุณมากครับพี่อนุโมทนาครับพี่นะอะอะเออ
เฮลพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังห้านแล้ว ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพิ่งอาบน้ำมา
เรานึกถึงลูกถึงหลานด้วยญาติโยมก่อนจะเข้ามานะบางทีมันเอาขนมซะก่อนละสิบบาทยี่สิบบาทญาติโยม
เสียงนี่ล่ะพี่น้องเสียงอัน
โยมทำบุญหากัน
ตั้งแต่แปดโมงเช้า
แต่ญาติโยมเราก็จะทำยังไงคุณโยมเราคิดถึงลูกถึงหลานด้วยถึงว่ามาเที่ยวงานจากที่ขึ้นเล่าสู่มาเมื่อวันนี้มันจะยิงลูกหลานไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้เป็นวันธรรมดาลูกหลานไปโรงเรียน
สวยไหม
สิบบาทได้
เออ
ไม่ใช่หน้าหนูหนูเอาชุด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 
เอาละ เออเออเลิศเลิศ
ค่ารถอีก
number one
ค่ากับข้าวกับน้ำเราอีกร้อยหนึงเนี่ยใส่ตู้เนี่ยไม่พอคุณโยมเพราะนั้นโยมพ่อโยมแม่แต่ละคนแต่ละท่านเด้อคุณโยมทำให้พอดีพวกข้าบอกทำง่ายๆอย่าไปตกใจว่าเอ๊ะคณะกรรมการบ้านโน้นเห็นใครเพิ่นว่าเท่าไหร่นอผ่าไตนี่นอเพิ่นบ่ได้ว่าราคาหรอกเด้อโอ้จะมันไฟแจ้งขนาดโอ้โหแค่ดูไฟก็สวยแล้วอืมล้ำจะสวยกว่าไหน
ภารกิจตามหาเต็นท์กับพี่น้องบัดนี้ อยู่ทางไหนเนาะบัดนี้เต้นข่อยอยู่ไสเต้นข่อยอยู่ไส
ลองบอกเด้อคุณโยมเด้อ อัศจรรย์ได้เลยเนี่ยสาวน้อยเป็นบ้านแพงมาก่อนอาจารย์ไปพูดฉลองสลาอยู่หลายปีแล้วบ้านหินกอง
ฮะ หาเต้น หาเต้น
บ้านหินกองตำบลห้วยบงเนี่ยในเมืองนี่ละ
คนละฟอน
อ่าในเมืองอะไปไหนก็โดยมากก็เจอกันเป็นส่วนใหญ่
เอาเต้นเอาเต้นหาเต้น อ้าแม่ตองอูขึ้นแต่งหน้าตะเวนแต่ครับ
อ่าแม้แต่ที่ วัดไร่กองผู้ขาก็จากไปกันอ่าพอเอสโอออสโอเอสเล่น
เต้นหลายอยู่ใส่
สองแสนห้าอันนี้จ้างไปก็
ปื๊ดพี่นอน
เลยไปเล่นหลังจากนั้นเขาก็ประกาศโควิดวันที่ยี่สิบนะยี่สิบเดือนมีนา
แม่นหยังมาศูนย์หยัง
ปีที่ผ่านมาคุณโยม
ไฟดับไปไรไฟมาว่าหันนี่
เพราะนั้น บ้านเราก็เลยสะดุดกัน
ไฟช็อต
เป็นไรมันกระแสใหญ่
ที่แรกตั้งใจอะตอนนี้คณะกรรมการ
บ่ดับเบิดนี่ล่ะสามติน
ที่จะบำเพ็ญบุญก็ มาเป็นบุญได้
ไฟติดพัดลมบ่ติดบัด
นี่
อุ๊ย
กรรมการบ้านเรานางสาว
ได้แล้วเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
ศูนย์ไว้ฮ้อนแหม
อ่า มาเป็น
ศูนย์อิหยังเตะพัดลมหรือเตะคนเอาดีๆ
มันติด
กะติดหัดตัว เออ
อ่านายโชคชัยเจริญ
สิทำทาเตะพัดลมสิเตะคนสิทำทาเตะพัดลมแม่นบ่
ไปใส่มา
ไปใส่มาฮะ
น้ำหาว่าใส่
โอ้บ่เป็นหายเจ้
หาลีหาหมองนอนตัวหอนหอนบ่มีหม่องสินอน
ประกาศให้เจ้าของกันบอก
ดับอีกแล้วฮ้อน
นายโยกใจเด้อรับบัตรประชาชนเด้อ
ไฟกระดับบางหันช่วงสิไล่สายพวก
นี่เสียงนี่ล่ะตั้งแต่สองโมงเช้าตั้งแต่มาฮอด
ไปนอนอยู่วัดป่าอีก
อ้าว
ฮะ
เนี่ยตอนนี้
ไปนอนอยู่วัด
เพิ่นบอกอยู่เจ้านอนอยู่วัดป่า
โอ้ ดังแท้ๆเนี่ย นักร้องหางเครื่องหมอลำอยู่ทางหลังปุ๊บแล้วเลย
กินข้าวไป
กินแล้ว
ห้องที่จะขึ้นเวทีกับยกพอยกไปเบิ่งเด้
ได้ปลาหมึกมา
ไฟมันสามเต็นนี่พี่น้อง
อ่าพอนั้นร้องก็โดนนะคุณโยม
สามเต็นมันไฟอันเดียวกัน
นะเพราะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพระอาจารย์สอนชัยมาแล้วมั้งใช่ไหม
มันบ่ติดกันเลยได้ไปไล่ไฟใหม่ว่าหั่นฮ้อน
ติด
ยางเลาะ
โอ้
ปลาหมึก
อยู่สามลบ
บอก อะไรชุดเสื้อสีเหลืองๆที่กันทั้งหมด
เดี๋ยวเก็บของก่อน
อ่า
ใส่ชุดสีเหลืองที่กันแล้วก็เป็นแม่อ่าเดี๋ยวตอนนี้พระอาจารย์ขวัญชัยผมพร้อมแล้ว
ไฟ
หลังจากนั้นพระอาจารย์ขวัญชัยท่านพูดจบเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะพูดต่อและบุญไปได้เรื่อยๆนะจ๊ะถึงจะสี่ทุ่มห้าทุ่มบางคนไม่ว่างนี้ตอนนี้ญาติโยมก็ก่อนจะกลับบ้านก็ยังน้อยห้าบาทสิบบาทก็ทำน้ำกันนะโยมเนาะและในการที่
ทะเล ทะเลมทะเล ม เดี๋ยวจะชวนป๊าป๊าออกไปกินข้าว
ทางเจ้าหน้าที่ติดดอกไม้การกุศลนั้น ไม่ใช่เป็นการ
แต่ว่าสิกินอ่างพี่น้องก่อนอันนี้
เก็บบัตรผ่านประตูนะจ๊ะ ถือว่านั้นก็อยู่ที่ศรัทธาของญาติโยม
อืม
อาตมาต้องขอโทษญาติโยมไว้ก่อนด้วยอ่าคือว่าฟรีคือมาติดดอกไม้อ่าอันนี้มันอยู่ที่ญาติโยมศรัทธาคุณโยม ช่วยกันนะจ๊ะช่วยกันเล็กๆน้อยๆนี่เราจ้างกันมาเนี่ยสองแสนกว่าคุณโยมสองแสนเจ็ดสองแสนแปด
ผมนี่บ่มีหยังหลายพี่น้อง
เนี่ยเมื่อคืนนี้ท่านผู้ใหญ่ท่านได้ประกาศยอดเงินให้อาจารย์ทราบว่าอ่าเมื่อวานนี้อยู่ได้ประมาณแสนเจ็ดนะเนี่ยประกาศให้ชาวบ้านได้รู้คุณโยมอ่าวันนี้จะได้มากได้น้อยอาตมาก็ไม่ทราบนะคุณโยมนะ
ก็จะไม่ได้กินอีกละ ลำลาพี่น้องไปแล้วนะครับ
เพราะนั้นโยมพ่อโยมแม่ทุกคนที่เดินทางมา ก็ขอเชิญได้เงินทองของขาวอยู่ในกระเป๋าญาติโยมนะ
อืม อืม
ญาติโยมจะทำเท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ญาติโยมจะทำกันอ่าตอนนี้พระอาจารย์ขวัญชัยพร้อมส่งเสียงมาเลยนะครับอ่าส่งเสียงมาเลยเพราะผมก็จะได้ยุติการพูดไว้ก่อน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ
อ่าส่งเสียงมาอ่าเวลาก็